ก้อย อรัชพร น้ำตาไหลหลังพูดถึงนิกกี้แฟนเก่า ทำดรีมร้องไห้ตาม เหลือแค่เพียงสถานะเพื่อนที่ดีต่อกันสำหรับนิกกี้ ณฉัตรและก้อย อรัชพร เนื่องจากพอลองใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วทำเอาเกิดปัญหาขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดตัดสินใจจบความสัมพันธ์เหลือเพียงสถานะพี่น้องที่ดีต่อกัน แม้ว่ายังรักกันอยู่ กระทั่งเมื่อที่วันผ่านมา ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของนิกกี้ ณฉัตรอดีตแฟนของก้อย ซึ่งก้อยไม่ลืมโพสต์อวยพรวันเกิดของนิกกี้ พร้อมอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday ขอให้มีความสุข มีสติ ทั้งกายและใจแข็งแรงค่ะ ด้านนิกกี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าขอบคุณครับ ไม่มีรูปอื่นเหรอ รักน้องเสมอนะ ล่าสุดในช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีมที่ผ่านมา โดยก้อย อรัชพรได้พูดถึงที่สุดของตัวเอง นั่นก็คืออดีตแฟนเก่า นิกกี้ ณฉัตรที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญในช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีม เมื่อ สาม ปีก่อน ซึ่งก้อยพูดทั้งน้ำตาว่า ก็จริงๆแล้ว ตนเองเจอพี่นิกกี้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว แต่การที่ทำรายการนั้น มันก็ทำให้เวลาเราสนิทกันมากขึ้น จนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ก็รู้สึกว่าเทพของพี่นิกกี้ เขามาช่วยเราจริงๆ เขามาด้วยความหวังดีจริงๆ เขามาเล่นให้เราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำดรีมที่ได้ฟังก้อยพูดถึงแฟนเก่านิกกี้แล้ว ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่อีกคน ร้องไห้ตามเลยทีเดียวค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ